หลี่ซ่งเทียน ไม่ให้ข้าหั่นเจ้าเป็นชิ้นๆซะ ไหน เจ้าลองพูดอีกครั้งซิจะหั่นใครนะ เฮ้อ ไม่เลว พวกเจ้าทั้งหมดยอมแพ้ซะเถอะ ไม่อย่างนั้นข้าจะสังหารเขาซะ เฮ้อ หลี่ซ่งเทียน ต่อให้เจ้าสังหารเขาไป มันก็ไม่มีความหมายอะไรกับเราหรอก เชิญเจ้าทำตามที่ต้องการเถอะ ฮ่าฮ่า เจียงเฮ่าหลัน ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจเจ้าว่าจะอยู่หรือตายเลยนะ เจ้าเด็กน้อยหยุดสร้างปัญหาให้กับพวกเราซะ ปล่อยเจียงเฮ่าหลันไม่อย่างนั้นข้าจะลงมือสังหารเจ้าเอง ตาเฒ่าเอ๋ย ข้าต่างหากที่ต้องเป็นคนพูดแบบนั้น คุกเข่ายอมแพ้ซะ ไม่อย่างนั้นข้าจะสังหารมันซะ เฮ้อ ไอเด็กสารเลว เจ้ากล้าพูดแบบนี้กับข้าอย่างนั้นเหรอ คิดว่าตัวเองมีความสามารถพอที่จะชายชราคุกเข่าอย่างนั้นหรือไง เจียงเฮ่าหลันดูเหมือนจะไม่มีใครอยากจะช่วยเจ้าเลยสินะ เป็นขนาดนี้แล้วเจ้าก็ยังอยากจะช่วยพวกมันอยู่หรือไง ข้า งั้นข้าจะยอมถอยพวกเจ้าคนละก้าว ปล่อยหลิวซื่อหยุนมาซะแล้วข้าจะไว้ชีวิตเขา ไม่มีทางซะหรอก วันนี้เจ้าไม่มีทางหนีความตายไปได้หรอก ฮ่า เจียงเฮ่าหลัน ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากปล่อยเจ้าไปนะ แต่พระราชวังเฉียนคุนไม่อยากให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อละสิ ข้าละสงสารจริงๆ หลี่ซ่งเทียน เจ้าหยุดพูดบ้าๆได้แล้ว ถ้าเจ้าอยากจะฆ่าเขาก็รีบฆ่าซะ ต่อให้เขาตายไป พระราชวังเฉียนคุนก็หาคนแบบนี้มาแทนได้เป็น10คนนั่นแหละ ดูที่พวกมันพูดกับเจ้าสิ นี่มันใช่คำพูดของคนที่กำลังช่วยเหลืออยู่หรือไง เขากำลังเห็นเจ้าเป็นแค่หมาแมวจรจัดที่ใช้แล้วก็ฆ่าทิ้งแค่นั้นแหละ ให้ตายเถิดเจ้านี่มันน่าสงสารจริงๆ เห็นแก่ที่เจ้าเป็นศิษย์พี่ของเสี่ยวฉิน ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนละกัน เจ้าจะไม่สังหารข้าอย่างนั้นหรอ หลี่ซ่งเทียน เจ้านี่มันขี้ขลาดซะจริง เจ้ามาที่นี่เพื่อช่วยหลิวซือหยุนไม่ใช่หรือไง เจ้ากำลังจะหนีไปไหนกันไม่ทราบ ชิ พวกเจ้าสองคนรีบไปตามจับมันมาอย่าให้มันหนีไปได้เชียว ได้ครับคุณหนู ข้าจะตามจับมันมาให้ นี่หรือว่าข้าจะโดนหักหลังจากพระราชวังเฉียนคุนแล้วจริงๆนะ เจ้าหนู หยุดซะ เจ้าหนีไปไหนไม่ได้หรอก ใครบอกว่าข้ากำลังจะหนีกัน ฮ่าฮ่า ในที่สุดเจ้าก็ไม่หนีแล้ว ยอมรับชะตากรรมเถอะ ชะตากรรมอย่างนั้นเหรอ ก็จริง แต่มันคงไม่ใช่ของข้า แต่เป็นของพวกเจ้าต่างหาก ฮ่าฮ่า เจ้านี่มันมีความมั่นใจมากซะจริง แต่นี่มันคนเยอะขนาดนี้มาได้ยังไงกัน นี่ยังไงล่ะ ความมั่นใจของข้าที่จะสังหารพวกเจ้านะ จัดการพวกมันซะ หลิวซื่อหยุนนี่น่ะเหรอคนที่จะมาช่วยเจ้าหลี่ซ่งเทียน มันมาที่นี่แล้วก็พูดโง่ๆหลังจากนั้นก็แค่วิ่งหนีไปเนี่ยนะ เฮ้อเดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง เฮ้อได้ข้าก็อยากจะเห็นจริงๆว่ามันจะกลับมาแค่ร่างไร้วิญญาณหรือเปล่า ชินานซะจริงเจ้าสองคนนั้นที่ออกไปตามหานั่นไปทำอะไรอยู่ถึงได้นานขนาดนี้ยังไม่กลับมากันอีก ฮ่าฮ่าคุณหนูท่านไม่ต้องกังวลไปสองคนเมื่อกี้ที่ออกไปตามหาหลี่ซ่งเทียนนั้นไม่ธรรมดาไม่เพียงแค่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปแถมยังรวดเร็วมากอีกด้วยท่านไม่ต้องห่วงไปหรอก ข้ากลับมาแล้วเห็นไหมข้าบอกแล้วว่าพวกเขาต้องกลับมาแต่เดี๋ยวทำไมถึงเป็นเจ้านี่กันอะไรกันหลี่ซ่งเทียนสองคนเมื่อกี้ที่ตามเจ้าไปหายไปไหนแล้ว ถามอะไรโง่ๆข้าก็สังหารพวกมันไปแล้วยังไงล่ะ เป็นไปไม่ได้นะพวกเขาสองคนก็อยู่ระดับเฝิงหยุนกันแล้วแม้ว่าพวกมันจะไม่สามารถสังหารเขาได้แต่อย่างน้อยหลี่ซ่งเทียนก็ไม่น่าจัดการพวกเขาได้ไวขนาดนี้ ทำไมข้าจะต้องบอกพวกเจ้ากันข้าจะให้โอกาสรอดกับพวกเจ้าอีกครั้งยอมแพ้ซะ พวกโยมรีบถอยออกไปก่อนอาตมาจะจัดการเจ้าปีศาจร้ายนี่เอง เฮ้อนักบวชสี่คนไร้สาระ จับมันแล้วจัดการอย่าให้มันหยิ่งพยองอีก แน่จริงก็ตามข้ามาเซ อะไรกันเจ้าเด็กนี่มันหนีอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ รีบตามมันไป ไม่ดีแล้ว บ้าเอ้ยพวกเราโดนล้อมไว้หมดแล้ว นี่มันไม่ถูกต้องพวกเราโดนล่อมาที่นี่ ชิแย่แล้วข้าขอถอยก่อนแล้วกัน คิดจะหนีกลับไปอย่างนั้นเหรอไม่มีทางซะหรอก จากที่ข้าคำนวณเอาไว้พวกเขาน่าจะกลับมากันได้แล้ว ไงข้ากลับมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงความสามารถในการคำนวณของข้าน่ะยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนทำไมถึงเป็นเจ้ากันหลี่ซ่งเทียนนี่เจ้ายังไม่ตายอีกอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าข้าทนไม่ได้ที่จะทิ้งพวกเจ้าทั้งหมดเอาไว้ที่นี่นะสิเลยกลับมาหาน่ะ ไร้สาระแล้วนักบวชสี่คนนั่นหายไปไหนกันพวกเขาอยู่ที่ไหน แฮ่ข้าไม่บอกเจ้าหรอก